สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับปานฝันแฟมิลี่นะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผม อ่าแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะนะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับเนาะ อ่า วันนี้นะครับ หลับแต่เช้าเลยนะครับ <laughs> หลับคาชุดเลยนะครับ เพราะว่าอากาศเย็นๆนะครับ อากาศกำลังพอดี เอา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  เอาเอาเอา นะครับ แม่เขาก็กินหญ้าอยู่นะครับ กินอาหารนะครับ แม่หญิงของเรากินอาหาร นี่เป็น เป็นหญ้าเนเปียนะครับผมที่พ่อควานนะครับไปรับจากสวนสัตว์มานะครับ เพิ่งมาเมื่อกี้นะครับผมนะครับได้คนละ หกมัดนะครับวันนี้ได้คนละหกมัดนะครับ สองเชือกก็สิบสองมัดนะครับ เป็นหญ้าเนเปียนะครับผม กินใบก่อนนะครับ เราค่อยกินต้นนะครับ ถ้าโยนเยอะนะครับน้องก็จะกินแต่ใบนะครับต้นไม่กินนะครับ ถ้าแม่ควานอยู่นะครับน้องก็จะกินแค่ใบนะครับต้นไม่กินนะครับไม่กินลำต้นนะครับ ตอนนี้น้องก็หลับอยู่นะครับน้องปานฝันนะครับ <laughs> เพราะว่าตื่นขึ้นมานะครับผมตั้งแต่นู่นนะตีสี่นะครับตีสี่แล้วเราไม่หลับอีกนะครับแล้วก็มาหลับ ช่วงเช้าเลยนะครับ <coughs> พอดีนะครับพ่อควานก็ ปิดการไลฟ์นะครับ น้องก็ได้ ยืนหลับนะครับแล้วก็แม่ควานนะครับก็ได้ไปปูที่นอนนะครับแล้วก็ได้นอนนะครับ รู้สึกว่า จะชั่วโมงกว่าแล้วนะครับยังไม่ตื่นนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูน้องปันฝันก่อนเนาะนะครับผม อยู่ตรงไหน <laughs> นู่นฝั่งนู่นเลยครับ <coughs> อ่ะตรงนี้ครับผม หลับปุ๋ยเลยนะครับ อ๋อโอ้ ดูผ้าห่มสองชั้นเลย <laughs> อากาศไม่ค่อยหนาวโอ้ทำไมผมมาเยอะจัง <laughs> โอ้ดูนอนอาปากซะด้วย อืม นี่นะครับหลับแต่เช้าเลยนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะพาน้องออกเดินนะครับ ประมาณสักสี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงเย็นนะครับ เพราะว่าตอนเช้านะครับ ไม่ได้เดินนะครับ หลายวันแล้วนะครับ ก็เนื่องจากติดธุระเนาะนะครับ วันนี้ก็ ถ้ามีเวลาว่างสักสี่โมงนะครับ เดี๋ยวก็จะพาน้องออกเดินหน่อยนะครับ วันนี้ก็นอนอาปากซะด้วย <laughs> เออ เดี๋ยวไม่เกินสัก อีกยี่สิบหรือสามสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวก็แม่เขาจะปลุกแล้วนะครับ ปลุกให้กินนมนะครับ เพราะว่า อ่า ถึงเวลานะครับ ถึงเวลากินนมสัก ตื่นขึ้นมากินนมนะครับ อ่า สองข้างแล้วก็ค่อยมานอนใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ถ้าไม่กินนมเลยนะครับ ไม่ได้นะครับ แม่เขาจะปลุกทันทีเลยนะครับ <laughs> ถ้านอนนานนะครับ แม่เขาจะปลุกทันทีเลยนะครับปลุกขึ้นมาให้กินนมนะครับ เพื่อมาให้กินนมก่อนนะครับ แล้วไปนอนต่อได้นะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ นี่อะไรแบบ <coughs> หลับแบบสบายเลยนะครับเนี่ย หลับปุ๋ยเลยนะครับ <laughs> การหลับของน้องนะครับ อ่า เมื่อวานนะครับ ถ้าเวลานี้นะครับ น้องจะไม่มาหลับตรงนี้นะครับ เพราะว่าอากาศเย็นมากนะครับ เมื่อวานนะครับ น้องก็จะหลับอยู่ตรงแดดนะครับ อาบแดดนะครับ พอดี อาบแดดเลยนะครับ จะนอนอยู่ตรงแดดนะครับ วันนี้ไม่ไม่ค่อยหนาวนะครับ ไม่หนาวนะครับ ก็จะมานอนอยู่ที่เดิมนะครับ ตรงนี้ประจำนะครับ ถ้าไม่หนาวนะครับ อ่า ถ้าวันไหนหนาวนะครับสอง อ่า วันที่ผ่านมานะครับ เมื่อวานนะครับ น้องไม่มาตรงนี้เลย <laughs> มาแต่ว่าไม่นอนนะครับ ไม่นอนนะครับ ก็จะนอนอยู่ตรงที่มีแดดนะครับ แดดส่องมานะครับ <coughs> ก็หลับสบายนะครับ หลับสบายเลยนะครับ ก็ขอสักสามตัวนะครับ น่าจะได้นะครับนี่ <laughs> โอ้ นะครับ ผมไม่แม่ซี <laughs> หลับคาชุดนะครับนี่ อ๋อ นนแม่หญิงก็กินอย่างเดียวนะครับ เรื่องกินนะครับ เรื่องใหญ่เลยนะครับ อ่า เริ่มที่จะกินนะครับ ลำ ลำต้นแล้วนะครับ เมื่อกี้กินแต่ใบนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มกินแต่ต้นนะครับ ลำต้นนะครับ <laughs> นี่เริ่มกินลำลำต้นแล้วนะครับผม นะครับก็จะ อ่า เพราะว่าหญ้าเนเปียนี้เขาปลูกนะครับปลูกไว้ขายโดยเฉพาะเลยนะครับ <coughs> ส่วนของอ่าโครงการสวนสัตว์นะครับผมที่ที่ที่เขาแบ่งให้กับพ่อควานนะครับ ตอนนี้ยัง เกิดยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับที่อ่าให้ลูกชายไป ไปตัดมานะครับ <laughs> นี่อยู่ในรถเข็นเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพราะว่า จะแตกต่างกันนะครับ <laughs> เพราะว่าเพิ่งตัดได้ไม่ ยังไม่ถึงสองเดือนนะครับนี่เดือนเดือนเดือนกว่านะครับ เดือนกว่านะครับก็จะสั้นนะครับแล้วก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะว่าไม่มีน้ำเนาะ ก็ถ้าช่วงมีน้ำนะครับก็จะเกิดเร็วมากนะครับเพราะว่าเป็น อ่า เป็นดินใหม่นะครับเป็นดินใหม่นะครับ เป็นดินใหม่นะครับแล้วก็ ทำเลตรงนั้นนะครับจะ ลุ่มๆหน่อยนะครับ เดือนอ่า เดือนพฤษภานะครับน่าจะ <coughs> น่าจะ ฝนตกนะครับน่าจะ สวยนะครับ แล้วก็ที่ใหม่นะครับที่จะบุกเบิกนะครับตรงนี้ก็ ถ้าปลูกเดือนพฤษภาได้นะครับสวยเลยนะครับตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้รถไถพ่อควานก็ไปหาตอนเช้านะครับก็บอกว่ายังไม่ว่างเลยนะครับเพราะว่า ช่วงนี้กำลังไถนาอยู่นะครับต้อง ถ้าว่างนะครับเดี๋ยวเขาก็จะมามาให้ก็บอกว่าไม่ต้องบอกเพราะว่าเขารู้รู้ที่ของพ่อควานแล้วนะครับแล้วก็ได้เห็นแล้วเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็น้องหลับสบายเลยนะครับเพราะน้องโตขึ้นมานะครับ อีกสักสองเดือนนะครับสองเดือนสามเดือนนะครับปลูกหญ้าตรงที่ใหม่นะครับก็ น้องได้กินพอดีนะครับ <laughs> ก็ได้กินพอดีเลยนะครับเนาะ ก็คลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอ่ากด subscribe นะครับผมแล้วก็กดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนเนาะนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนะครับของน้องปานขวัญด้วยนะครับเนาะ สวัสดีครับ